สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคนอ่านดาวนะคะ ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน การเงินช่วงนี้ไม่ดีเลยค่ะ มีแต่ปัญหา ความรัก ผิดหวังเสียใจ ด้านสุขภาพ แพ้ฝุ่น แพ้อากาศ ภูมิแพ้ แนะนำให้ปล่อยปลา อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน การเงินมีการแบ่งเบาภาระ มีคนช่วยเหลือ ถ้าจะเล่นหุ้น แนะนำลงทุนในหุ้น short sell นะคะ ความรัก รักกันเหมือนพี่น้องมากกว่าเป็นแฟน ความรักกำลังพัฒนา คนที่มีคู่แล้ว คู่ครองหรือคนรัก เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือ สุขภาพ ระวังปวดหลัง ปวดแขนปวดขา จากอุบัติเหตุ ในการเดินทาง มีโชคลาภ แต่ไม่ควรเสี่ยงเยอะนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานริเริ่มทำงานใหม่ๆ เริ่มมีโอกาสใหม่ๆ เริ่มมีความสำเร็จใหม่ๆ เพิ่มขึ้น การเงินมีหนี้สินภาวะตึง แต่เริ่มจะฟื้นตัวอีกครั้ง ความรักผิดหวังเสียใจล้มเหลว ถ้าเจอคนใหม่ ทำให้มีพลัง แต่อาจคล้ายคนเดิมนะคะ สุขภาพระวังน้ำร้อนหรือไฟลวก เกิดอุบัติเหตุ ท่านที่เกิดวันพุธ การงานมีการเปิดบริษัทใหม่หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้านการงาน การเงินมีเงินเข้ามาใหม่ๆ มีรายจ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อหาความสุข ความรัก มีเป้าหมายใหม่ คนที่มีคู่แล้ว จะมีเกณฑ์ได้ลูกแฝด สุขภาพระวังภูมิแพ้ ด้านโชคลาภมีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน ท่านทำงานสองอย่างเพื่อที่แตกต่างกันแต่ไปด้วยกันได้ การเงินท่านมีเงินหมุนเวียนตลอด มีการกระจายรายได้ ความรักเจอคนที่ใช่คล้ายคลึงกัน มีความสุขพอสมควร สุขภาพให้ระวังผิวหนัง ระบบฮอร์โมนเพศ ช่วงนี้ไม่มีโชคลาภ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงาน ธุรกิจของท่านใกล้ความเสียหาย แก้ไขธุรกิจ ด้วยความรุนแรง เช่นนโยบายอยู่เหนือเหตุผล การเงินมีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ ต้องระวัง การเงินจะเสียหาย หรือเสียเงินเพื่อซ่อมแซมบ้านหรือรถ ด้านความรักไม่ค่อยดี อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าใจร้อน ระวังจะแตกหักกัน สุขภาพ ระวังเกิดอุบัติเหตุ ปวดศีรษะ ไมเกรน โชคลาภไม่มี หมั่นไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ช่วงนี้ท่านดีทุกเรื่อง ไม่ว่าด้านการงาน ก็ราบรื่น การเงินมีโชคฟุกฟุกสมหวัง ความรัก คนรักให้โชค คอยช่วยเหลือตลอด สุขภาพ ระวังภูมิแพ้ แต่แข็งแรง ขอให้โชคดีทุกๆท่าน สมหวังทุกๆท่านนะคะ